เป็นตัวช่วย โดยใช้อันดับแรกเอาขวดน้ำนะคะ
ยางวงเป็นยังไงคะแม่
หนังยาง
วงเส้นใหญ่ใช่ไหมหนังยาง
หนังยางเส้นใหญ่
หนังยางเส้นใหญ่นี่แหละเอามาร้อยนะ
อืม
นุ่นนุ้ยไปเอามาให้คุณหมอดูที่ยังไม่ได้ร้อย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะแม่เอาหนังยางเส้นใหญ่ทำแบบนี้เนาะทำทำหลายแบบ
ทำได้หลายแบบค่ะ
ทำได้หลายแบบ อืม
เอานุ้ยวังหันยั่วหันว่ายั่วอัน เส้นสิบเส้นไหมลูก
อืม
อันนี้มันจะมีสามเซนห้าเซน
อืมมีหลายเส้น
เจ็ดเซนสิบเซน
มีมี มีแรงต้านหลายระดับ
ใช่
มีแรงต้านหลายระดับ ถ้าหลายวงก็ต้านเยอะเนาะแม่เนาะ
ใช่
อืมสุดยอด
ทีนี้ในการเดินนะคะในการฝึกเดินอันดับแรก ใช้ขวดน้ำก่อน มาคล้องที่ขาที่ไม่มีแรงนะคะ อ่าโดยใช้ยางวงนี้ คล้องไปที่ อ่าขวดน้ำ เสร็จแล้วก็เอามารัดไว้ที่ข้อเท้า นะคะรัดไว้ที่ข้อเท้า นี่แหละลูกว่ามันขวบขวบ
อืม
ให้ขวดน้ำมันอยู่นิ่งๆ อยู่ได้พอจังหวะที่เราฝึกเดินนะคะ เราก็เดินไปโดยใช้ขวดน้ำเป็นตัวถ่วงน้ำหนัก
อืม
นะคะ
สุดยอดเลย
ใช้ขวดน้ำเป็นตัวถ่วง อันดับแรกเรายังเดินไม่ได้เราก็ใช้ราวไม้ไผ่จับ แล้วก็เดินนะคะ จับไปบ้างเดินไปบ้าง ฝึกกลับไปกลับมาอยู่ที่ราวไม้ไผ่ก่อนนะคะเรายังเดินเองไม่ได้ ทีนี้เมื่อเราเอาขวดน้ำใส่แล้วมันน้ำหนักมันน้อยนะคะอย่างน้ำขวดนี้น้ำหนักประมาณ ประมาณสี่ขีดนะคะเอาไปชั่งแล้ว ทีนี้มันน้ำหนักมันได้น้อยเมื่อกล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้น
แม่แม่เอา
ค่ะ
เอายกขาขึ้นนิดนึงโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะหนีบอันนี้ใส่เอวให้แม่
เราก็จะเปลี่ยนจาก ขวดน้ำมาเป็นขวดทราย ซึ่งน้ำหนักมันจะเพิ่มมากขึ้น
อืม
อย่างทรายขวดนี้น้ำหนักเกือบกิโลค่ะ แปดขีดกว่าๆ
เพิ่มเวท
ก็ลักษณะเหมือนเดิมล่ะค่ะโดยเอายางวงนี้คล้องไปที่ขวดทรายก่อน
เอาความรู้มาจากไหนเนาะแม่เนี่ย
อันนี้ความรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น
โอ้สุดยอดเลย
คือเราเคยเห็นคุณตาทำ
อืม
คุณตาเท่าเป็นเป็นพ่อของคุณแม่นะแกเป็นหมอยาสมุนไพรลูกกร
อืม
แม่ก็เรียนรู้จากท่านมาหลายๆอย่าง อย่างยาสมุนไพรแม่ก็เรียนรู้มา
อืมพูดให้แกฟังแกสนใจอยู่ด้วยนะ หนูบอกว่าพี่พูดครั้งห้านาทีก็ได้อันหนึ่งเลยได้ไหม
รัดรัดไว้ที่ข้อเท้า นะคะแล้วก็อันดับแรกเราทดสอบก่อนว่า
ลูกชายหนูมัก
เราสามารถที่จะ
มักถ่ายคลิปลอง
ดันออกไปได้ไหม
เดี๋ยวกับลูกชาย
พอได้ไหม ถ้าสมมติว่าพอเออเดินได้แล้วขวดเดียว เราก็เป็นตัวถ่วงนะคะ มันจะหนักมากเลยนะคะ เราก็ฝึกเดิน โดยฝึกอันดับแรกเราก็เดินจับราวเกาะราวเหมือนเดิมก่อนนะคะ เดินกลับไปกลับมา
ยางนี่มันรัดไปไหมแม่
ไม่รัดค่ะ
ไม่รัดไปเนาะ
ไม่รัด ไม่เจ็บค่ะ ถ้ามันหลวมมันก็จะหลุด น้ำหนักมันก็จะไม่ไม่ได้
ระวังเลือดไม่วิ่ง
ไม่ค่ะ เราฝึกแค่สิบนาที
อืม
นะคะ ทีนี้พอเราฝึก ได้เราก็หัดเดินบ่อยๆ ถ้าเราเดินไม่ไหวเราก็ย่ำอาศัยย่ำย่ำเท้าอยู่กับที่ก็ได้นะคะ เป็นการดึงน้ำหนักตัวเองด้วยนะคะ นี่คือการฝึกโดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เอา อ่าขวดทรายมาเป็นตัวแรง แรงต้านนะคะ ไม่งั้นเราจะไม่ฟื้นฟูเร็วนะคะ ฝึกอยู่วันหนึ่ง เอาเซตหนึ่งในสิบนาทีนะคะ ในการเดินสิบนาทีนี้เราจะเดินได้มากน้อยแค่ไหนก็ช่าง ทีนี้เราก็จะเดินอยู่ สิบนาทีต่อหนึ่งเซตนะคะ ในการฝึกเดิน
อันนี้แม่เป็นอัมพฤกษ์มากี่เดือนแล้วนะคะเนี่ย
เดือน แม่เป็นวันที่ยี่สิบเดือนกรกฎาคม
ตอนนี้วันที่สิบสี่สิงหา
แม่เริ่มฝึก วันที่กลับมาจากโรงพยาบาล
กรกฎาคมโอ้เดือนหนึ่งเดือน
วันที่ยี่สิบสี่แม่เริ่มฝึกวันที่ยี่สิบสี่ ค่ะ
มันมีนาทีทองอยู่หกเดือนเนาะแม่เนาะ
ค่ะแม่เริ่มฝึกวันที่ยี่สิบสี่คือกลับมาจากโรงพยาบาลมาถึงบ้านนี่ประมาณทุ่ม ตื่นเช้ามาให้ลูกไปเก็บ มะกรูดมาเริ่มเลย
อืม
แช่น้ำอุ่นเช้านั้นเลยให้ลูกสะใภ้นี่ ตักน้ำมาให้แช่ต้มมาให้แช่
อืม
ให้หลานชายกับลูกชายไปเก็บมะกรูดมาที่ต้นหน้าบ้าน กับต้นหลังบ้านนี่ ก็เริ่มเลย
น้ำอุ่นนี่อุ่นจัดหรือว่าอุ่นพอสบายคะแม่
น้ำอุ่นนี้อุ่นพอพอเราแช่ได้
อุ่นพอสบายเนาะ
ค่ะพอสบายนะอย่าร้อนนะ
อืมร้อนไม่ได้เนาะโรคนี้เนาะเดี๋ยวมันจะพอง
ค่ะ ถ้าร้อนนี่มันอาจจะเป็นผลเสีย
อืม
แต่ที่จะขาดไม่ได้ก็คือเกลือแกงหนึ่งหยิบมือ
อืมใส่ไปทำไมนะคะแม่
คือเขาบอกว่าเกลือนี่เป็นตัวสมาน
อืม
นะคะได้รับความรู้จากคุณตาเฒ่ามา
โอ
บอกว่าเกลือนี้มันรักษาได้ทุกโรค
้ อืมอืม
เอาใส่ในน้ำอุ่นมันจะขยายรูขุมขนเร็ว
อืมอืมอืม
ก็เลยลองทำตามสูตรท่านแล้วก็ดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้วกับใส่เกลือหนึ่งหยิบมือ
อืม
ทุกเช้าก่อนฝึก
อืม
ส่วนมากจะเน้นตอนเช้า
อืม
นะคะตอนเย็นไม่ค่อยเน้น
อืม
ตอนเย็นจะฝึกธรรมดาแต่ไม่แช่น้ำอุ่น ทีนี้ก็ไปสู่การฝึกการเดินเมื่อเราเดินได้คล่องแล้วนะคะเราว่า เราสามารถที่จะเดินได้ไหมอันดับแรกก็คือฝึกทดลองหัวเข่าโดยการยื่นมือไปข้างหน้าแล้วก็ดึงเข่าขึ้น ถ้าเข่าเราขึ้นไปไม่ได้สูงก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เราขึ้นไม่ได้สูง วันต่อไปเราก็พยายามดึงขึ้นให้ได้ เสร็จแล้ว
ก็เก่ง
เอาเท้าข้างที่ไม่มีแรงนี้
นักร้อง
วางลงแล้วก็ดึงเข่า
ก็ เก่ง ดีใช่
ข้างที่มีแรงขึ้นมาเหมือนกันค่ะ ความสูงมันจะต่างกันนะคะ โดยยื่นยื่นแขนออกไปข้างหน้า เสร็จแล้วพอเราดึงเข่าขึ้นมาได้สิบครั้งแล้วเราก็ขออนุญาตนะคะ ใช้เตะขาให้สูง โดยมือนี้ให้มันขนานกับพื้น เตะขาขึ้นนะคะ เนี่ยนับไปกลับหนึ่งครั้ง เตะขึ้นเพื่อฝึกการเดินให้ร่างกายมันเตรียมพร้อม
ยามมื้อคืนก็สิบ่ร้อนปานใดเนาะครูใหญ่เนาะ
บ่ปานใดจ้ะ
มีแต่ตะโล่ง
เมื่อเราฝึกเสร็จ เราก็จะไปสู่การเดิน
เฮ็ดเรือนหลังน้อยบ่ได้บ่มีคนอยู่เลยพากันมานอน
อันดับแรกตอนผู้ฝึกยังเดิน
กองกันอยู่นี่หมดเลย
เองไม่ได้นะคะผู้ฝึกจะ
คือเป็นตาโล่ง
ยืนขนาบด้านใน
มันโล่งนะจ๊ะอืม
แบบนี้แหละค่ะจับ
จั่งซี้แหละ
นะคือว่าเอาขอสอดไป จับราวไม้ไผ่สองมือนะคะ แล้วก็ฝึกเดินไป ยื่นมือดึงราวไม้ไผ่ไปเรื่อยๆนะคะ นี่เสร็จแล้วพอถึงจุดกลับตัวก็เปลี่ยนมือมาจับ ไม้ไผ่แล้วก็กลับตัว ก็ฝึกเดินไปอีกนะคะ ฝึกอยู่อย่างนี้ประมาณสามวัน ทีนี้ ก็ ลองปล่อยมือ แต่ยังไม่ออกจากที่ฝึกนะคะ ปล่อยมือคือทำแบบนี้ ว่าตัวเองสามารถ เดินได้กลับตัวได้ไหม นะคะ ทีนี้เมื่อปลอดภัยแล้วเดินได้ หลังจากวันนั้นมา เอาออกมานี่ ผู้ป่วยก็เดินเองเลยค่ะ เกิดความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยวันนั้นเดินได้
ย่างเบิดคืน
ยามมื้อคืนบ่บัดนี้
เพราะว่าแม่ฝึกตีสามทุกวัน เพราะว่าต้องตื่นตีสามห้องน้ำ
อืม
ฝึกจนถึงหกโมงเช้าเลย
อืม
เสร็จแล้วที่จะขาดไม่ได้ก็คือ ก่อนจะฝึกเดินตัวเปล่านะแม่จะฝึกโยคะก่อน
อืม
โยคะเพื่อให้ร่างกายมันเบานะคะ นี่จะฝึกโยคะก่อนโดยกางแขนออกเสมอไหล่แล้วก็ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ พยายามให้ต้นแขนชิดใบหู แล้วก็พนมมือด้านหลัง
โอ้เป็นการ stretching ได้เนาะแม่เนาะนี่เนาะ
อืมแล้วก็ฝึกเขม่าท้องไปด้วย จะนับ
ยืดยืดกล้ามเนื้อ
เออ stretching
อืม ให้ขาตรึงนะคะ
ยืดกล้ามเนื้อ
ขาต้องตึงอย่าให้เข่าหย่อน
ยอดเลย
ฝึกอย่างนี้แหละค่ะ ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ครั้งต่อวัน เดี๋ยวนี้เอา แปดสิบ ถึงหนึ่งร้อยแล้ว
อืม balance ด้วยนะเนี่ย
เออ เพราะว่าหนึ่ง
balance แข็งแรง
อืม
มันจะทำให้ร่างกายเรา
ต้องเป็นการลงน้ำหนักบางคนไม่ไม่กล้าลงน้ำหนัก
เบา แล้วก็สามารถเดินได้คล่อง ก่อนฝึกดึงลมหายใจเข้าให้เต็มปอดแล้วกั้นไว้ กั้นไว้แล้วก็นับนับในใจก็ได้ แต่ตัวเองจะดูนาฬิกาด้านหน้านู่น ดูนาฬิกาเรือนใหญ่เลย
อืม อืม
นะคะสิบนาที พอหลังจาก ฝึกท่า โยคะเขาเรียกว่าท่า แขนชิดใบหูเสร็จก็จะเป็นการฝึกเดินอันดับแรกก็จะย่ำอยู่กับที่ก่อน ย่ำอยู่กับที่เมื่อได้ที่แล้วก็จะเดิน นะคะฝึกเดิน ไปกลับ ฝึกอย่างนี้แหละค่ะวันละสิบนาทีต่อเซตถ้าเหนื่อยก็หยุด
อืม
สุดท้ายก็จะเป็นการฝึกอาติ๊กต็อก
อืม TikTok นะ
โดยหาที่ต่างระดับ
อืม TikTok
อย่างตัวเองก็จะใช้จุดต่อทางให้หาที่ต่างระดับ ก้าวก้าวขาที่ไม่มีแรงขึ้นก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาขาที่มีแรงตามมายืน แล้วก็ถอยขาที่ไม่มีแรงลงมา
อืม อืม
แล้วก็เอาขาที่มีแรงตามนี้นับหนึ่งครั้งค่ะ ก็จะฝึกอยู่อย่างนี้แหละค่ะ
นี่ท่า อันนี้ท่า TikTok นะแม่นะ
ค่ะอันนี้เป็นท่าติ๊กต็อกค่ะจะฝึกสิบนาทีเหมือนกันค่ะได้เท่าไหร่ก็เอา นะคะฝึก ทำไมถึงฝึกติ๊กต็อกเพราะว่ามันเป็นการฝึกทางต่างระดับเพื่อ
อืม
เราจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเวลาเราเดินไปนั่นมานี่มันจะมีที่ต่างระดับ
อืม อืม
นุ้ยไก่จิกกันได้หรอ
ใช่
นะคะนี่คือการฝึกของแม่ที่ฝึกมา ก็จบขบวนการฝึกกล้ามเนื้อขาค่ะ ไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอด
ฝึกลุกนั่งอย่างนี้นะลูกนี่
คือจั่งอาจารย์
เนี่ยฝึกลุกนั่ง
อาจารย์สาวหนูเพิ่นก็ย้านแหมค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดแต่ท่าที่พวกหนู
อย่างนี้แหละค่ะ ฝึกการลุกนั่งถ้าเรายังไม่แข็งแรงพอเราอาจจะใช้มือกดที่หัวเข่า ค่อยๆโยตัวขึ้น อย่างนี้นะคะค่อยๆดึงตัวเองขึ้นยืนให้ตรงก่อนแล้วก็นั่ง นี่คือเรายังไม่แข็งแรงพอเราต้องใช้มือยึดหัวเข่าเอาไว้
ถ้าอย่างนี้เวลาเราไปทำงานเราก็จะไม่ค่อยเครียดเนาะเพราะเราจะช่วยเหลือตัวเองได้
ค่อยๆลุก
แต่ถ้าคนไหนที่ช่วยเหลือตัวไม่ได้
แล้วก็นั่ง
ย้านแต่เครียดเดะฟ้าวไปเถอะบ่ฟ้าวมา
ทีนี้เมื่อเราได้ที่แล้วเราฝึกได้แล้วก็ยืนเอง
จักสิเข้าห้องน้ำจั่งใดจักสิกินจั่งใดจั่งสิ
ลุกขึ้นนั่งนั่งเองได้ อันดับที่จะไม่ให้
ไม่
คลายเลยก็คือสมองค่ะต้องนับ
สั่ง
เป็นการฟื้นฟูสมองด้วยต้องนับ
สั่งลาซาด้า สองร้อยสิบกว่าบาทนะคะ
นะคะนี่คือเซตหนึ่งเหมือนกันลืมบอกไป
เก้าร้อยแปดสิบเก้า
ค่ะ